สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดิฉันสิริกรคำจริง ผู้ดำเนินรายการ เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม จังหวัดพิษณุโลก สาขาวังทอง วันนี้มีข่าวสารสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานประกันสังคมมาเล่าสู่กันฟัง ท่านบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการประกันสังคม มีความห่วงใยผู้ประกันตนที่เป็นผู้หญิงนะคะ โครงการตรวจมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกต้องเป็นสุภาพสตรีนะคะ ท่านผู้ประกันตนที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์ตรวจมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกได้ฟรี ท่านแสดงบัตรประชาชนก็เข้าตรวจกับทางสถานพยาบาลได้ทั้งปีเลยนะคะ เช็คสิทธิ์ของท่านนะคะ ที่สถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพประจำปีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ สิทธิ์นี้จะมีขั้นตอนและเงื่อนไขนะคะ ในการตรวจคัดกรอง การป้องกันและเกิดโรค การเป็นมะเร็งนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ประกันตนที่เป็นผู้หญิงนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการดังกล่าว ส่วนท่านผู้ประกันตนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ในช่วงปัจจุบันอากาศเปลี่ยนแปลงมากนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ฤดูฝนก็ยังมีอยู่ ทำให้ท่านอาจจะไม่สบาย ท่านผู้ประกันตนนะคะ มาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้า นะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ สามารถฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่สถานพยาบาลที่ท่านเลือกไว้ ได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นะคะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนป้องกันการเกิดไข้หวัดใหญ่ ช่วงที่สอง ดิฉันอยากจะแนะนำให้กับนายจ้างเรื่องของการเตรียมการรับเอกสาร การประเมินเงินสมทบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกและสาขาวังทอง จะออกใบประเมินสมทบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งให้ท่านภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อให้ท่านชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนให้กับลูกจ้างในสถานประกอบการของท่าน ได้ภายในวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการคุ้มครองให้กับลูกจ้างในสถานประกอบการของท่านเกี่ยวกับเรื่องของการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะคะ โดยการประเมินเงินสมทบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อท่านได้รับแล้ว ถ้าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถโทรสอบถามกับทางสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ เอกสารที่ส่งให้ท่านเป็นการชำระเงินผ่านระบบ e-service ซึ่งนายจ้างสามารถที่จะเข้าสู่การชำระเงินผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในช่องของการชำระเงินกองทุนเงินทดแทนในระบบ e-service ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ แล้วสามารถปริ้นใบเสร็จได้เลยทันทีนะคะ เพื่อสร้างความสะดวกไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่สำนักงานประกันสังคม สามารถจ่ายได้เองนะคะ ผ่านระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมได้เลย เมื่อได้ชำระเงินสมทบจากของกองทุนเงินทดแทนแล้ว นายจ้างก็สามารถที่จะยื่นรายงานค่าจ้างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เป็นการรายงานค่าจ้างของกองทุนเงินทดแทนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการประเมินที่เราได้เก็บเงินในช่วงของวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีการเก็บในอัตราที่สูงหรือว่าอัตราที่ต่ำนะคะ อันนี้นายจ้างต้องยืนยันการทำรายงานค่าจ้างส่งกลับมาที่ทางสำนักงานประกันสังคม ตามที่ท่านได้ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ ช่วงนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ขอเชิญชวน นายจ้าง ผู้ประกันตนทุกท่าน ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน การดำเนินการจัดการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน เป็นคณะกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคม ซึ่งกำหนดให้มีการเลือกตั้งภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา โดยกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง คือผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ และนายจ้างที่ขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานประกันสังคม โดย สามารถเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายผู้ประกันตน เจ็ด ท่าน ฝ่ายนายจ้าง เจ็ด ท่าน พร้อมกำหนดหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็คือผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในการลงทะเบียนก็จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนติดต่อกันไม่น้อยกว่า หก เดือน ก่อนที่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้ง คือเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายใน หก เดือนก่อนที่มีการประกาศเลือกตั้ง ส่วนนายจ้างก็ต้องเป็นนายจ้างที่มีสัญชาติไทย ขึ้นทะเบียนเป็นนายจ้าง ติดต่อกันไม่น้อยกว่า หก เดือน ก่อนเดือนที่มีการประกาศให้มีการเลือกตั้ง ก็คือในช่วงของเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ไม่น้อยกว่า สาม เดือนภายใน หก เดือน โดยผู้ใช้สิทธิ์จะต้องมีฐานะมีอำนาจในการเป็นผู้มีอำนาจนิติบุคคล มากกว่า หนึ่ง นิติบุคคลก็ต้องใช้สิทธิ์ได้แค่นิติบุคคลเดียว กรณีที่นายจ้างมีหลายบริษัทด้วยกัน สามารถลงทะเบียนได้ได้เพียงแห่งเดียวนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมจะเปิดให้นายจ้างและผู้ประกันตนที่มีคุณสมบัติเป็นผู้ประกันตนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งสามารถลงทะเบียนเลือกตั้งโดยสามารถลงผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่จังหวัดสาขา โดยนายจ้างผู้ประกันตนสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ อย่าลืมใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนด้วยกันทุกๆท่านนะคะ ในเขตพื้นที่ของพิษณุโลกเรานะคะ เชิญชวนลงคะแนนเพื่อที่จะได้มีตัวแทนของท่านเข้ามามีส่วนในการเป็นคณะกรรมการประกันสังคมด้วยกันนะคะ เอ่อ ในรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นประจำนะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสิริกรคำจริงนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ